นี่ นี่ฉีดแบบนี้พี่น้อง ล้างนะครับผู้หนึงล้างผู้หนึงฉีดไปที่นะครับฉีดไปที่แล้วผู้หนึงก็ ไล่กวาดนะครับอ่า หลังจากเลิกงานครับวันนี้มารับจ็อบอีกเหมือนเดิมนะครับ ยังบ่แล้วอยู่ครับคอกไก่นะครับเอาเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่ ถึงขั้นตอน ล้างสบู่ล้างอย่างแล้วเพิ่นว่านะครับตอนนี้เรือล้างพื้นนะครับมาบ่าวสกลเลยมา รับจ็อบนะครับหลังเลิกงานนะครับมารับจ็อบล้าง พื้นต่อนะครับมื้อนี้อยู่ฟาร์มไก่คือเก่าพี่น้อง สู่คือเก่านะครับนี่แหละครับบรรยากาศนะครับผม ตอนนี้เอาล้างหัวอาหารล้างน้ำ นะครับลงแล้วนะครับผมนี่ครับผม ตอนนี้เหลือล้างพื้นนะครับสำหรับ พวกหัวอาหารนะครับล้างหัวอาหารเพื่อว่าเพิ่นล้างแล้วนี่ครับนี่ ครับนี่ล้างเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ ครับล้างล้างแล้วนะครับผม บรรยากาศนะครับรับจ็อบเหมือนเดิม สู้คือเก่าพี่น้องสู้คือเก่านะครับ มาแล้วเราต้องสู้นะครับผมอ่า เป็นกำลังใจให้เจ้าของนี่แหละพี่น้องเอ้ยโอเคครับผม ทำงานก่อนครับสวัสดีครับ นี่ครับผมตอนนี้อยู่ข้างหน้าครับ ตอนนี้ จะล้างพื้นนะครับผมล้างพื้นคอกไก่พี่น้องนะครับผมมารับจ็อบนะครับนี่ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ตักขี้ไก่ข้างหลังออกแล้วนะครับ ก็เหลือล้าง พื้นนะครับผม ตอนนี้พวกหัวอาหารนะครับล้างหัวอาหารหรือว่าล้างน้ำนะครับ นะครับ คนไทยที่เพิ่นอยู่นี่นะครับเพิ่นเห็นเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับผม นะครับล้างออกเรียบร้อยถูสบู่อย่างดีเด้อพี่น้องนี่นะครับผม ถูสบู่ฆ่าเชื้อโรคอย่างดีนะครับเพราะว่าจะมีหมอมาตรวจนำนะครับ จะมีหมอมาตรวจนำด้วยพี่น้องเออ ภาพพี่น้องเรือพื้นนี่ละนี่วางมือเบาสกุลนะครับล้างพื้น มือนี้มารับจ็อบล้างพื้นนะครับเดี๋ยวผู้นึงเอาน้ำฉีดเดี๋ยวผู้นึง อ่า ไล่กวาด นะครับไล่กวาดนะครับตอนนี้เพิ่งก็ฉีดยาแล้วนะครับ ฉีดยาแล้วนะครับทางฉีดยาพี่น้อง นะครับทางฉีดยานี่ครับผม ตอนนี้เพิ่นตักขี้ไก่ไปทิ่มอยู่นะครับ นี่แหละ สู้คือเก่าพี่น้องนะครับอ่า ที่ไหนมีงานที่นั่นมีเงินนะครับเมื่อบอกบ่ได้เงินเขาเพิ่นว่า ครับบรรยากาศ นะครับเลิกงานกะมารับจ็อบจักชั่วโมงสองชั่วโมงน่าจะซองขึ้น อ่าสองชั่วโมงขึ้นพอละพี่น้องนะครับเอา โอเคครับบรรยากาศนี่เด้นี่ว่างที่เพิ่นฉีดน้ำนี่ครับผมนี่นี่ ลองให้พี่น้องเบิ่งกันนะ นี่ แห้งเติบดิพี่น้องนี่นะครับ นี่ นี่ฉีดแบบนี้พี่น้อง ล้างนะครับผู้หนึงล้างผู้หนึงฉีดไปที่นะครับฉีดไปที่แล้วผู้หนึงก็ ไล่กวาดนะครับอ่าเพื่อนก็เลยต้องได้จ้าง คนไทยมาซอยนะครับ เพราะว่าเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้นะครับ เพราะว่าเพิ่นอยู่ผู้เดียวเด้อพี่น้องอยู่นี่นะครับ นี่เอาโอเค ครับใครมาคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ให้บ่าวสกลเด้อพี่น้องอ่านะครับผมขอบคุณทุกท่านที่คอย support บ่าวสกลโดยเสมอมาโอเคคลิปนี้เฮ็ดงานก่อนครับวันนี้นะครับผมลาไปก่อนครับ อ่าจักสิได้จักบาทเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งอีกนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ